เราก็อยู่กับธันวานะคะซึ่งธันวาพูดภาษาเวียดนามได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ร้านนี้ออกเสียงว่า
กวานอันงอนครับ
อีกทีสิคะ
กวานอันงอน
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าร้านอาหารอร่อย กวานอันแปลว่า ร้านอาหารงอนแปลว่าอร่อย
ขอบคุณสำหรับความรู้นะคะนี่ค่ะทุกคนก็ยืนรอกันหมดเลยค่ะคุณลีโอคะ น้องกรีนคะได้เมนูยังคะหนูเมนูยังคะ เลือกเมนูยังคะ ตอนนี้ท้องรองมากค่ะอุ้ยหิวอุ้ยหิวนี่นะคะเป็นทอดมันกรุงค่ะทอดมันกรุง เป็นยังไงบ้างคะคุณหิวยังคะ หิวยังคะคุณคะ คุณ ทุกคนสิคะมีความสุขกับการรับประทานมากๆเลยอ่ะ
คนนี้ค่ะ
เป็นไงจ๊ะสะพรึงไหมฮะสะพรึงมะ หนูกินแบบพี่มีคู่ขากันพี่มีเขาเรียกว่าไงนะเพื่อนร่วมทางในการกินและในทริปต่อไป
เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้อะไรนะคะ
อยู่กรุงเทพมึงก็กินอย่างนี้
<laughs> คือ ไอ เฝอเนี่ยนะจ๊ะไม่ใช่ของนางนะจ๊ะ
อิ่มแล้ว
อ้าวเหรอ
กินไม่หมด
นางก็เลยถามว่า
เสียดายของ
นางก็เลยทำไม
เดี๋ยวของกินมา
นี่นะจะเป็นสไตล์ คาเฟ่ ที่เวียดนามน่ารักไหมฮะ
น่ารักค่ะมาถึงแล้วเหรอ
คาเฟ่ นี่นะวัยรุ่นเขาชอบมานั่งกินร้านกาแฟ ชิลมาก
ร้านดูน่ากลัวนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัว
สองคนเนี่ยนะทำไมต้องมันแบบสวีทนะว่าหวานกันตรงนี้ด้วยฉันอิจฉา
ไม่เอาไม่เอา bookko
เหมือนวุ้นเส้นนิดๆนะเธอ
วุ้นเส้นผัดปู
หรอ
ค่ะธันวาบอกวุ้นเส้นผัดปู
ธันวานี่คืออะไรวุ้นเส้นผัดปูหรอ
ขอภาษาเวียดนามหน่อยนะ เรียกว่าอะไรฮะ
เมียง
เมียงอะไร
สาวกลัว
เมียงสาวกลัว ว่าเมียงที่ผู้หญิงสาวกลัว
วันนี้ทำการคารวะรุ่นพี่ในการกินหรือยัง
จันกีนสวัสดีค่ะจันกีน
น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะจาน Hi Nine people.
หนูไม่ได้ลูกซินเจียยูอีไม่ได้จ้ะ ให้เขาก่อนนะ
อ่า
มาค่ะ
พี่เขตไปไหนแล้วอ่ะ
เอาไปเอาใหม่
เธอ
เก่งไหมจ๊ะ อะไรอ่ะ
อ่ะรับจากผู้ชายสิรับจากผู้ชายได้ไหม
คอนโด น่าจะเตะกรีนนะวะ
อ่ะ